พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่น่าย,ยินดีค่ะเพราะว่าอาจารย์สาวของไทยท่านหนึ่งนะคะไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกค่ะคว้ารางวัลน,นะคะเป็นการคว้าเหรียญทองจากการประกวดผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมดีเด่นจากงานยูโรอีเวนต์2020ค่ะ อาจารย์ท่านนี้นะคะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเพศสัชกรหญิงรัตติรสคนการหรือว่าดรออยค่ะเป็นอาจารย์จากคณะเภสัชกรรมศาส,าศาสตร์มหาวิทยาลายัยเชียงใหม่ดรออยเนี่ยเดินทางเข้าประกวดผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมดีเด่นจากงานยูโรอีเวนต์2020ทวีปยุโรปนะคะนาเสนอสองผลงานนวัตกรรมผลงานแรกเนี่ยก็คือขมิ้นชันละลายน้ําได้มากที่สุดในโลกกว่า4ี่หมื่นเท่ามีผลทําให้รักษาอาการจากโรคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนผลงานที่2นะคะก็คือการผลิตครีมนวดแก้ปวดจากสมุนไพรด้วยระบบนานโนเทคโนโลยีทําให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาอาการปวดเมื่อยได้ไ <c oughs> แค่เห็น2ผลงานนี้ก็รู้สึกอยากจะลองใช้ผลงานอาจารย์แล้วนะคะ <c oughs> ทั้ง2ผลงานนี้ทําให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเพชรชญริงรัติรสจากจังหวัดน่านค่ะคว้า2เหรียญทองในการประกวดนวัตกรรมซึ่งทางจังหวัดน่านก็ได้แสดงความยินดีในฐานะที่เป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดและสร้างชื่อ เสียงให้กับประเทศไทยด้วยค่ะค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ใกล้ตัวเราใช่ค่ะอายุเราก็มากขึ้นด้วยยานวดเนี่ยเหมาะมากเมื่อยกันเป็นประจำเมื่อวานนี้หลายคนขับรถฝ่าฟันการจราจรที่ติดขัดกันเยอะมากวันนี้เมื่อยกันเยอะเลยหล่คนบนแบบนั้นครีมนวดสมุนไพรได้รับความนิยมมากขึ้นเพราะอะไร หผู้บริโภคไม่อยากใช้ครีมนวดในท้องตลาดที่เต็มไปด้วยสารเคมี 2. การรับประทานยากแก้ปวดมีผลข้างเคียงมากมายเช่นเกิดแผลในกระเพาะอ,อาหารการทำงานของไตผิดปกติ 3. มมีการใช้สมุนไพรมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันมีงานวิจัยแสดงว่าสมุนไพรมีประสิทธิภาพเทียบเท่ายาตะวันตกและมีความปลอดภัยทิมดอกตอร์ออยคาครั้งแรกรู้สึกว่าจะเย็นเย็นแล้วก็สักปล่อยทิ้งไว้สักคู่นึงก็จะมีอาการ ร้อนไปแล้วออกริยยาวนานแล้วก็แห้งซึมซึมเข้ากล้ามเนื้อที่เราปวดอ่ะซึมได้เร็วมากกลิ่นหอมเหมือนโลชั่นทาผิวประทับใจมากตรงนี้เราก็ต้องพบติดตัวไว้ตลอดเลยรู้สึกคาแล้วก็รู้สึกดีขอบคุณดักรออยที่นำเสนอสิ่งดีๆ